บทที่สิบเอ็ดนะคะ การทำงานเป็นทีม ปัจจุบันการทำงานเป็นคณะหรือการทำงานเป็นทีมนะคะ ทีมเวิร์กนะคะ มีความจำเป็นมาก เพราะว่างานในปัจจุบันนะคะ มีความยุ่งยากซับซ้อน และมีปริมาณงานมากนะคะ ผู้รับบริการมีจำนวนมหาศาล และจะเป็นผู้บริโภคที่มีความรู้ และก็มีความต้องการที่ไม่สิ้นสุดนะคะ เครื่องมือและเทคโนโลยีก้าวหน้าและยุ่งยากมากขึ้น มีคู่แข่งมากขึ้น การทำงานคนเดียวหรือการบริหารงานเดี่ยวเนี่ย ยากที่จะบรรลุเป้าหมายได้นะคะ ก็เหมือนถึงคำว่าทีมนะคะ ทุกคนเนี่ยจะนึกถึงทีมนักกีฬา เพราะมีความคุ้นเคยมาก อย่างเช่นทีมฟุตบอล ทีมบาสเกตบอล อะไรอย่างนี้ สิ่งสำคัญที่จะทำให้ชนะในการแข่งขันได้ก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือกันมากกว่าการแยกกันเล่นนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความหมายของทีมงานนะคะ คำว่าทีมนะคะ หมายถึงกลุ่มของคนที่ทำงานร่วมกัน มุ่งมั่นให้ความสำเร็จของงานร่วมกันนะคะ อย่างคำว่ากลุ่มนั้นก็หมายถึงคนหลายๆคนรวมตัวกันนะคะ เพราะเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งโดยมิได้สนใจต่องานและความสำเร็จมากนักนะคะ ดังนั้นเนี่ยในความหมายของคำว่าทีมกับกลุ่มเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่แต่ถ้าพูดถึงแล้วคำว่าทีมงานนะคะ ก็จะถือว่าเป็นกลุ่มของคนหรือคณะทำงานนะคะ ในองค์กรเพื่อที่จะทำให้องค์กรเนี่ยบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพร่วมกันนะคะ ฉะนั้นคำว่าทีมงานกับคณะทำงานเนี่ยย่อมมีความหมายที่เหมือนกัน ทีมงานที่มีประสิทธิภาพนะคะ ก็เราสามารถประมวลลักษณะของทีมงานที่มีประสิทธิภาพได้ ก็ได้ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง จำนวนสมาชิกในทีมงานไม่มากนะ ก็คือทีมงานเนี่ยจะต้องมีความเหมาะสมกับตัวงานนะคะ อย่างที่สอง เป้าหมายของทีมงานชัดเจน การรวมตัวกันเพื่อจะทำอะไรล่ะนะคะ การรวมตัวกันเพื่อจะทำอะไร เป้าหมายตรงนี้ต้องวางให้ชัดเจน ถึงทำให้ทีมของเรามีมุ่งมุ่งเขาเรียกเป้าหมายเดียวกันนะคะ อย่างที่สามคือสมาชิกทุกคนห่วงใยต่อความสำเร็จของทีมงานนะคะ คือสมาชิกเนี่ยมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ ที่จะทำให้งานนั้นสำเร็จนะคะ อย่างที่สี่คือสมาชิกทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ เมื่อเราอยู่ในทีมเดียวกันแล้ว ทุกคนต้องกล้าแสดงออก แสดงความคิดเห็นเพื่อที่จะปรับปรุงงานให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ ถึงจะเป็นทีมเวิร์กหรือ dream team นี้เองนะคะ ห้า มีผู้นำทีมหรือหัวหน้าทีมที่ดี คนนี้จะเป็นจุดศูนย์ศูนย์กลางนะคะ ศูนย์รวมจิตใจของคนทำงานนะคะ ถ้าขาดคนนี้ไปก็จะแบบอุ๊ยแกว่งๆเนาะอะไรอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วทีมงานก็ต้องมีผู้นำทีมด้วยนะคะ หก คือผลประโยชน์ของสมาชิกต้องชัดเจนนะคะ ทำงานไปเพื่ออะไร ทำงานไปเพื่ออะไรนะคะ คนสมาชิกที่ทำงานด้วยกันหรือคนในทีมที่ทำงานเนี่ยเขาจะได้อะไร สิ่งเหล่านี้ต้องชัดเจนนะคะในการที่เราทำงานด้วยกันนะคะ มีการแบ่งผลประโยชน์เลยชัดเลย เฮ้ย คนนี้ได้เท่านี้ คนนี้ได้เท่านี้ ได้เท่านี้ เท่านี้ จบนะคะ เคลียร์กันไปนะคะ เจ็ด สมาชิกมีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน อันนี้จะขาดไม่ได้ในการทำงานนะคะ คือต่างคนต้องมีความรับผิดชอบ เอ้ย ไม่ใช่ ยอมรับความสามารถของกันและกันนะคะ ยอมรับข้อดี ข้อเสีย ข้อเด่น ข้อด้อยของแต่ละคนร่วมกันนะคะ จนเกิดความไว้วางใจกันนะคะ แปด คือการพัฒนาทีมงานนะคะ ทีมงานที่มีประสิทธิภาพจะมีการพัฒนาความรู้ความสามารถของทีมงานอยู่อย่างสม่ำเสมอ บางทีในช่วงเวลาว่างๆนะคะ คนในทีมในทีมงานเนี่ยเขาก็จะมีการ เฮ้ย วันนี้เราได้ความรู้เรื่องนี้มาแหละ เฮ้ย วันนี้ฉันได้เทคนิคตรงนี้มา แล้วมาแชร์ประสบการณ์กัน แชร์ความคิดเห็นร่วมกัน มันก็ทำให้ถือว่าเป็นทีมงานที่มีประสิทธิภาพได้ อันนี้ดีมทีมเลยบอกเลยนะคะ ถ้าใครสามารถสร้างทีมแบบนี้ได้นี่สุดยอดเลย การสร้างทีมงานนะคะ หรือการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเนี่ย ควรพิจารณาสิ่งต่างๆเราต่อไปนี้ด้วย คือ หนึ่ง วัตถุประสงค์ในการสร้างทีมงาน วัตถุประสงค์เนี่ยอาจจะแบ่งเป็น สาม ลักษณะ คือตั้งทีมมาเพื่อทำงานตามปกติขององค์การนะคะ หรือว่า สอง ตั้งทีมงานเพื่อพัฒนางานให้ดีขึ้น สาม ตั้งทีมงานมาเพื่อแก้ปัญหาโดยเฉพาะนะคะ อันนี้วัตถุประสงค์ของการสร้างทีมงานเนาะ ต่อมาจะเป็นวิธีการสร้างทีมงาน การสร้างทีมงานก็สามารถสร้างได้ด้วย สาม วิธีนะคะ วิธีแรกบอกตั้งขึ้นโดยคำสั่งเป็นทางการ ระบุเลยชื่อใคร ใครสั่งใครให้ทำอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ สอง คือตั้งโดยการสอบถามความสมัครใจ กรณีนี้แบบว่าเราไม่ได้บังคับว่าใครจะอยู่ทีมงานไหน บอกไปเลยว่าเฮ้ยคนเนี้ยเราฉันมีความสามารถน่ะมาเสนอตัวได้นะ แล้วก็ถามเลยคนนี้ดูคนนี้เก่งก็ถามเลยเฮ้ยโอเคไหมมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเราไหมอะไรแบบนี้นะคะ สาม คือตั้งหัวหน้าทีมขึ้นมาก่อนแล้วให้หัวหน้าทีมไปเลือกสรรหาลูกทีม อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ในการสร้างทีมคือเอา head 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 มาก่อนนะคะ head head มาแล้วก็ให้ head ไปเลือกทีมออกของตัวเองเองนะคะ ในการทำทีม เออ อะไรแบบนี้ การสร้างทีมมันก็จะมีอยู่หลายแบบนะคะ